ส่วนวอลเลย์บอลครับพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็เตรียมจะเอาผิดบุคคลนิรนามที่เข้าไปคอมเมนต์สุดหยาบคายหลังแพ้โครเอเชีย สาม เซตรวดในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกนะครับ ที่บราซิลทำให้ไทยเนี่ยแพ้รวดในสัปดาห์นี้ก็โดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นก็มีคนใช้ account Instagram นะครับ ไปแสดงความคิดเห็นใน ไอ จี ส่วนตัวของนักกีฬา ซึ่งก็บอกว่าขอบคุณที่โชว์ความเนี่ยครับมันก็มีข้อความขึ้นข้างบนแล้วกันผมก็อ่านไม่หมดแล้วเนาะก็เอาเป็นว่ามันก็ไม่ควรพิมพ์แหละครับพรพรรณก็บอกว่าไม่สุภาพขอฟ้องนะคะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะดำเนินการหาตัวพวก account ที่เป็นแอคหลุมพวกนี้ได้ไหมนะครับ ส่วนโปรแกรมลูกยางสาวไทยครับสัปดาห์สามเราเป็นเจ้าภาพนะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคมนะครับโปรแกรมก็เจอเนเธอร์แลนด์นะครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองทุ่มครึ่ง ยี่สิบเก้า เจอกับตุรกีนะครับ สองทุ่มครึ่ง หนึ่ง กรกฎาคมเจอญี่ปุ่นเวลาเดียวกันแล้วก็ สอง กรกฎาคมเจอกับบราซิลนะครับ สองทุ่มครึ่งทั้งหมดเลยนะครับ